โอ้ย เมื่อกองบ่ถือคอยจะซื้อดอกไม้คอยจะหักค่าโตมื้อน่ะ เออ เออ เอาเบ้าไปลาบัดนี้
เอาขึ้นมาอีกแล้วอีพอข่อยไปแต่ว่ามันยามเก่าบ่เนาะบัดนี้เนาะ เหลือเฮาสองคนนี่เนาะพอเนาะบ่ทันใดเนาะโอ้ย เอาอีพ่อกะสิซอยเอาเอา
ซอยซอยซอยนกแต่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 ติ๋วบินลิ้วลิ้วลงเดินเห็ดไข่สาวจังไรแต่แปะหิมแปะจับขาแง่หิมแปะบินไปกระดอกวะนานายนะว้า
รู้เรื่องบ่ล่ะมีล่ามแปรบ่เนี่ย เหลือสองคนนี่ละพ่อบ่ท่านใดกับนักดนตรี ไทยเดียวกันบ่ต้องยัดก็ได้ดอกพ่อโอ้ยมีแต่นอคือกันอยู่ไหม ขอบคุณอีพ่อนะครับสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงจักขวบละบ่นี่ เพราะมันสิแปดร้อยแล้วบ่อีพ่อข่อย เก้าสิบขวบแล้ว โอ้ยอย่าเฮ็ดอีพ่อได้หลายจะทรมานอีพ่อหลาย จักมักบ่มักแต่ออกก็เอาดังหะมาว่าซั่นแล้ววะ โอ้ย จกจกได้แต่ห้ามหยิก โอ้ยเสียดายเอานมปลอมมานำเด้เนาะหามันเนี่ย เอา สูตรเอาพอกินไหนมัน สูตรเอาสูตรเอา อีแม่เราอยู่บ่เนี่ย อีแม่บ่อยู่แล้ว โอ้ย เบิดแล้วเนาะเงินเดือนข่อยปีนะ เบิกมาเบิดไปบุกเงินเดือนนะ เอาให้เวลาอีพอแล้วอ่อนซอยคาเทอมลูกๆก่อน เออโอ้ยกูอยากเป็นอีพอได้เนาะปานใดกูสิเฒ่าเนาะ ปานใดกูสิได้เงินเดือนเนาะเนาะ โค้งขึ้นมาอีกบ่ทันเบิดง่ายดอกข่อยว่าอยู่เนี่ยเอามันเบิดเทียเดี๋ยวรถพ่อมันขึ้นยากลงยากแม่ เออให้มือคีย์บอร์ดน้ำแดงมือคีย์บอร์ดก็ใส่เงินเป็นอยู่เนี่ย มาหาเงินเด้อบ่ได้มาหาหมักบกเด้อบ่ มือกองของน้ำมาท่านแล้วอยู่ ว่ามันนั่งใกล้ผู้สาวบ่เนาะ เอาให้มือกีตาร์กับมือเบสเนี่ยมันพอเหลือบ่หลังเงินเดือนเจ้าบ่เนี่ย โอ้ยหอดบ่คูกันซ้ำบ่เนี่ย โอ้ยมักผู้นี้เราสั่นอุ้มเมื่อบ้านรถพอคันอุ้มไหวเอาเมื่อน้ำรถ โอ้ยสงสัยเราเรื่องกินแล้วล่ะเบิ่งส่งเนี่ย เป็นไงพอส่งไข่คือเก่าอยู่บ่ โอ้ย เบิดแล้วเนาะกินข่อยบ่แรงจงไว้ข่อยดมบ่เนาะ เขาบ่ได้อาบน้ำสองมื้อแล้วพอเอ้ย ไปแต่งาน น้ำก็อาบ มีแต่สักแห่งเบิดสุคนมาฮอดแล้วบ่อาจารย์เมื่อกองเฮา ฮะใส่หนี้ใส่สินจากสามผลงานเพลงสามผลงานก่อนนะครับ